โอ้ไม่นะสายลับมาแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มแผนการล่อหลอกเขากันก่อนดีกว่านะครับโอ้ไม่นะ สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาทำภารกิจ challenge หนึ่งนะครับโดยการที่ผมจะเป็น โจรขโมยนกนะครับผมจะไม่อยู่ใกล้ แก๊กๆกับคอฟฟี่เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้ยินว่าผมเนี่ยจะไปขโมยเขาลูกเขาแล้วครับอ่ะ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะล่อหลอกให้เขาเนี่ยออกไปบินเล่นนะครับจากนั้นก็ทำการขโมยลูกมาทั้งหมดเลยแล้วก็เลือกเอาตัวที่อ้วนๆมานะครับ โอ้ไม่นะสายลับมาแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มแผนการล่อหลอกเขากันก่อนดีกว่านะครับโอ้ไม่นะสปาย สายลับสายลับอ่านออกไปซะเจ้าสายลับ โอเคเริ่มภารกิจอืมมาอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ มาออกมาบินเล่นเถอะ อ่ะ <laughs> แต่ไม่ยอมไปไหนเลยครับแอบดูผมแก๊ก มีอะไรหรอก แค่จะมาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนข้าวให้ แก๊กแก๊กคอฟฟี่เฉยๆคอฟฟี่ไม่ต้องกลัวหรอก ติตี้ไปไปเล่นกันไปเล่นไปเล่นเถอะโตะ ไปเลยไปเลย <laughs> แก๊ก เอาล่ะครับด่านที่หนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคด่านที่สอง ล้วงลูกเขาออกมา <laughs> เอาละมานี่มาโอ้ โอ้ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในบ้านแล้วนะครับเพราะว่าด้านนอกเนี่ยลมแรงมากๆเลยนะครับผมกลัวว่าน้องเขาเนี่ยจะไม่สบายนะครับเนื่องจากน้องเขาเนี่ย บางที่ยังมีแต่หนังอยู่เลยนะครับแล้วก็ยังมี ขนอ่อนอยู่เลยครับ อืมนุ่มดี ทุกคนครับ นี่มันลูกนกหรือว่าสัตว์ประหลาดกันเนี่ยครับทุกคน โอ้โห มีแต่หนัง แทบจะไม่มีขนเลยครับ โอ้โหสัตว์ประหลาดชัดๆตัวนี้ก็ตายยังไม่แตกเลยครับ โอ้โห สัตว์ประหลาดหรือไก่ต้มกันเนี่ยครับทุกคน หลับซะนะตอนนี้นะครับลูกของแก๊กๆและคอฟฟี่เนี่ยมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงตามลำดับเลยนะครับว่าตัวไหนตัวโตสุดแล้วก็จะมาหาตัวที่เล็กที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือพี่คนโตสุดเลยนะครับเท่าที่ผมเห็นมาครับเอ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ตัวสุดหรือเปล่าเนี่ย ดูไม่รู้เรื่องเลยฮะ อ่ะ งั้นตัวนี้ก็แล้วกันครับรู้สึกว่าว้าวอ้วนกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะครับเนี่ย ตัวอุ่นๆด้วยโอ้โห แก๊กๆกับคอฟฟี่นะครับทุกคนครับ ป้อนข้าวเต็มเหนียงเลยนะครับโอ้โห พ่อแม่หนูดูแลโอ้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  ตากล้องครับขอทิชชู่หน่อยครับ นอกจากผมเนี่ยจะเอาออกมาดูนะครับว่าน้องเขาเนี่ยโตไปถึงไหนแล้วยังล้วงออกมาที่จะช่วยป้อนด้วยนะครับเพราะว่าแก๊กๆกับคอฟฟี่เนี่ยกินทั้งวันลูกเขาก็กินทั้งวันผมเลยสงสารเขานะครับพอดีเห็นเขาแบบเหนื่อยๆอะครับตอนเที่ยงคืนนะครับน้องเขายังร้องอยู่เลย ผมก็เลยคิดว่าจะล้วงออกมาเพื่อที่จะลดภาระให้กับแก๊กๆและคอฟฟี่นะครับเพราะว่าแก๊กๆกับคอฟฟี่กินทั้งวันอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเลือกเลยนะครับว่าจะเอาตัวไหนไปดีเออแล้วข่าวร้ายนะครับ คือมีไข่หนึ่งฟองไม่ฟักนะครับสิ่งเลย ตอนนี้นะครับย้ายออกมานอกบ้านเนื่องจากแสงไม่พอแล้วก็ต้องรีบมากๆด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ลมมาแล้วโอ้ยหนาวใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมก็จะเลือกเอาไปป้อนสักหนึ่งตัวหรือว่าสองตัวดีครับตากล้อง หนึ่งตัวพอ ใช่ไหมครับตากล้องโอเคเลือกหนึ่งตัวนะครับ งั้นผมเอาตัว ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับอ่าน่ารักดี หนูจะได้ไปอยู่กับป๊าป๊านะ อืม โอเคนะครับแล้วที่เหลือนี่ก็จะไปเก็บ ตอนนี้นะครับจะต้องรีบเอาน้องเขาเข้ารังนะครับเพราะว่าน้องเขาหนาวมากๆโอเคไปกันเถอะครับ ทีนี้เราจะเอาไปคืนให้แก๊กๆกับคอฟฟี่แล้วนะครับอ่ะลาก่อนนะหนูๆยินดีที่ที่ได้พบหนูๆนะ บางทีนะครับผมก็จะช่วยเขาโดยการชงอาหารลูกป้อนแล้วก็มาแบ่งแก๊กๆกับคอฟฟี่นะครับเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแทะเม็ดแล้วโอ้ไม่นะโตโต้สายลับแห่งแก๊กๆกับคอฟฟี่นะครับ <gasps> สายลับตัวหนึ่ง แล้วอีกตัวหนึ่งที่เหลือเดี๋ยวผมก็จะช่วยเขาป้อนนะครับแล้วผมคิดว่าเขาน่าเป็น fallow ครับ แต่ผมดูยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่คิดว่าน่าเป็น fallow แหละครับโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าตอนโตเนี่ยน้องเขาจะเป็นสีอะไรแล้วก็จะมาลุ้นกันด้วยนะครับว่าในนั้นเนี่ยจะมีสีอะไรบ้าง ถ้าเป็นสี blue อย่างเงี้ยครับผมรู้แล้วครับว่าจะทำอะไร จับแยกเลยครับจากนั้นก็เอามาเพาะต่อนะครับเพราะสี blue เนี่ยเป็นสีที่ผมอยากได้มากเลยครับ สีแล้วตอนที่ซื้อ green cheek ครั้งแรกเนี่ยผมอยากจะให้แม่ผมเนี่ยซื้อ green cheek blue ให้นะครับแต่ว่า แม่ผมบอกว่าถ้าอยากได้จะต้องเก็บตังค์เอง แล้วแม่ผมเนี่ยจะออกให้แค่หนึ่งพันนะครับซึ่งก็ได้ normal ตัวแรกมา ก็ ผมจะลุ้นเอานะครับว่าลูกเขาเนี่ยจะเป็นสีอะไรบ้างใส่รับมาดูอีกอะ โอเคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย